สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวง สำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมีนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดชาวราศีมีนทุกท่านคะมาฟังกันค่ะ 16 ถึง 31 มีนาคม การงานการเงินสุขภาพความรักของท่านจะเป็นยังไงบ้างเรามาเริ่มที่การงานของท่านกันเลยนะคะการงานของท่าน เป็นช่วงที่ท่านจะมีข่าวดีเกี่ยวกับงานเกิดขึ้น งานจะมีการเปลี่ยนแปลง และจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันแบบที่ท่านไม่ทันตั้งตัว มีดวงจบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆจะได้ริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆด้านการงานจะเข้ามาหาแต่สิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำนะคะอาจจะเป็นพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศข้าราชการรัฐวิสาหกิจ ช่วงนี้การทำงานของท่านขอให้ท่านทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบและรัดกุมที่สุด โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารและตัวเลข ท่านจะต้องมีความระมัดระวังให้มากๆท่านใดที่กำลังทำงบประมาณเกี่ยวกับการเงินท่านใดที่กำลังทำบัญชีเกี่ยวกับการเงิน ท่านจะต้องเช็คแล้วเช็คอีกแล้วค่อยส่งงานนะคะอย่าประมาทเรื่อง เหล่านี้เด็ดขาด เพราะโอกาสที่ท่านจะทำงานผิดพลาดมีสูงมากให้ท่านมีสติและมีสมาธิในการทำงานอยู่ตลอดเวลา ข้อผิดพลาดจะเกิดจากตัวของท่านเองที่ขาดความละเอียดรอบคอบนั่นเองนะคะ ยังไงก็ขอให้ท่านนั้นคือ เน้นคือลักษณะการทำงานช้าแต่ชัวร์ ไม่ต้อง รีบเร่งหรือว่าลนลานจนเกินไปทำไปเรื่อยๆ มีงานเข้ามาก็เคลียร์ให้จบเคลียร์ให้จบ อย่าให้งานสะสมอย่าประมาทการทำงานเพราะงานที่ท่านคาดไม่ถึงมักจะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ที่สำคัญให้ท่านระวังความคิดของตัวเองนะคะ หลายท่านมีความคิดว่า อยากจะเปลี่ยนงานอยากย้ายงาน อยากทำงานที่ไม่ต้อง เป็นลูกน้องใครไม่ต้องคือพูดได้ง่ายท่านหลายท่านมีความคิดว่าอยากจะลาออกจากงานประจำเพื่อหันไปทำงานที่ท่านรักและอยากทำหรืองานอิสระนั่นเองนะคะไม่อยากขึ้นตรงกับใครละเบื่อละ ให้ท่านระมัดระวังความคิดเหล่านี้นะคะ หลายท่านมีความคิดว่าอยากจะเปลี่ยนงาน เพราะว่าท่านกำลังพบเจอกับอุปสรรคและปัญหาบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านค่อนข้างที่จะอึดอัด มีเรื่องให้ท่านอึดอัดใจในเรื่องของการทำงาน แต่หากท่านไม่ประมาทละเอียดรอบคอบ ท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ ท่านใดที่คิดจะเปลี่ยนแปลงโยกย้าย หรือว่าอยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ท่านอาจจะต้องรออีกนิดนึงให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปก่อน แต่หากอยากจะริเริ่มทำโปรเจกต์ส่วนตัวได้ อยากจะริเริ่มทำอาชีพเสริมทดลองได้นะคะ แต่อย่าเพิ่งตัดสินใจลาออกจากงานเด็ดขาดในช่วงระยะเวลานี้ หรือว่าบางท่านอยู่ๆนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การทำงานก็โดนปรับเปลี่ยน โดนโยกย้ายแบบที่ท่านไม่ทันตั้งตัว ก็มีด้วยเช่นเดียวกัน ทางด้านของการงานจะมีทั้งข่าวที่ น่าชื่นใจ และมีทั้งข่าวที่ทำให้ท่านวิตกกังวลใจ ไม่ว่าท่านจะได้รับสิ่งใดๆก็ตาม นะคะ ขอให้ท่านมีสติและตั้งรับให้ทัน ไม่ต้องตีโพยตีพาย ไม่ต้องเถียง ไม่ต้องบ่น รับสภาพไป เพราะสิ่งดีๆ สิ่ง ที่เพราะหากท่านเกิดการเปลี่ยนแปลง มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลง ไปในทิศทางที่ดีขึ้น ถ้าท่านมีการเปลี่ยนแปลงด้านการงาน ขอให้ท่านรับรู้เอาไว้ว่าอีกไม่นานสิ่งดีๆจะเข้ามา ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงาน หรือโอกาสดีๆด้านการงานจะเข้ามาหานะคะ เพียงแค่ว่าในช่วงระยะเวลานี้ ท่านอย่าเพิ่ง คิดที่จะลาออกจากงาน ข้อดีก็คือว่า ท่านจะมีการ จบจากงานเก่าได้ริเริ่มทำงานใหม่ นั่นก็หมายความว่า ปัญหาและอุปสรรคที่มีในงานท่านจะผ่านพ้นไปได้ งานจบทันกำหนดเวลาที่ส่ง และท่านจะได้เริ่มต้นทำงานชิ้นใหม่ต่อไปทันทีนะคะ พ่อค้าแม่ขาย ให้ท่านนั้นเคลียร์ออเดอร์ให้ดีๆนะคะ เช็คออเดอร์ก่อนส่ง ระวังจะเกิดความเสียหาย ระวังลูกน้องบริวารหรือว่า คนที่ท่านไว้ใจ จะทำให้ท่านเกิดความเสียหาย ทั้งอาจจะเป็นการเสียชื่อเสียง หรืออาจจะ โดนลูกค้าต่อว่านะคะ ส่งออเดอร์ผิด ส่งออเดอร์ไม่ครบ ขอให้ท่านละเอียดรอบคอบ ถ้าท่านมีลูกน้องบริวารนะคะ การงานโดยภาพรวมท่านจะมีการจบจากงานเก่า ได้ริเริ่มทำงานใหม่ สิ่งที่ท่านวิตกกังวลใจ สุดท้ายแล้วจะมีทางแก้ทางออกเสมอนะคะ จะมีเรื่องให้ท่านคิด มีเรื่องให้ท่านได้ตัดสินใจ ถ้าท่านจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้ท่านนั้นคิดให้ละเอียดรอบคอบ แล้วค่อยตัดสินใจนะคะ อย่าตัดสินใจเพราะอารมณ์ชั่ววูบเด็ดขาด ทีนี้ก็มาที่การเงินของท่านกันบ้าง การเงินของท่าน ท่าน การเงินอยู่ในช่วงเงินหมุนนะคะ เข้ามือซ้ายออกมือขวา เรียกได้ว่าการเงินมาไวไปไวมากๆ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะสูงพอสมควร และจะเป็นรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงด้วย นะคะ การเงิน รายจ่ายที่ ไม่คิดว่าจะได้จ่ายกลับได้จ่าย หรือบางท่านจะอยู่ในช่วงระยะเวลาที่ท่านนั้น คือ เงินเหมือนถูกล็อกอะ จะซื้ออะไรก็ซื้อไม่ได้ อยากได้นั่นก็ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยจะได้ดังใจ การเงินของท่านจะเป็นลักษณะนี้นะ ถึงแม้ว่าบางครั้งท่านอยากจะซื้อนั่นซื้อนี่ให้กับตัวเองบ้าง แต่มองเงินในกระเป๋าแล้ว ท่านก็ต้องกัดฟันอดทน อย่าเพิ่งซื้อ จะเป็นลักษณะนี้จริงๆ ฉะนั้นเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ อย่าเพิ่งใช้จ่ายเงินตามใจตัวเองมาก เพราะท่านเองก็ ค่อนข้างที่จะใช้เงินเก่งนะ ท่านจะหมดเงินไปกับการ ใช้จ่ายตามใจตัวเอง หมดเงินไปกับการซื้อสินค้าที่มีอยู่แล้วแต่ก็ซื้อมาราคาถูก เห็นปุ๊บซื้อปั๊บตุนไว้ก่อน หรือ อาจจะหมดเงินไปกับการเสริมสวยเสริมหล่อ หมดเงินในส่วนที่ไม่สมควรจะเสียก็มีด้วยเช่นเดียวกัน แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ระวังจะทำเงินหายนะ กระเป๋าสตางค์ ระวังเงินหาย ระวังกระเป๋าสตางค์หาย คำว่าเงินหายบางครั้งก็อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าซื้อของแล้วไม่ได้ของตรงได้ของไม่ตรงปก เปล่าประโยชน์ เคลมก็ไม่ได้ อะไรประมาณนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ หรือบางท่านก็อาจจะเป็นลักษณะ นำของมีค่าไปเปลี่ยนเป็นเงิน ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ที่แน่ๆ ขอให้ท่านระมัดระวังการใช้จ่ายนิดนึง เพราะว่า ค่าใช้จ่ายเข้ามารัวๆเช่นเดียวกัน หมุนเงินหนักมากในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม นะคะ รายจ่ายที่ไม่คิดว่าจะได้จ่ายกลับได้จ่าย รายจ่ายที่เกี่ยวกับ บุตรหลานคู่ครองคนรัก ก็จะเพิ่มขึ้น จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องใช้จ่ายเงินไปกับบุตรหลานคู่ครองคนรักไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะ ฉะนั้นอย่าประมาทด้านการใช้จ่าย ด้านความรักนะคะสำหรับคนโสด ในช่วงระยะเวลานี้ เป็นช่วงที่ท่าน ไม่ค่อยจะสนใจเรื่องความรักนะคะ ท่านจะไปโฟกัสที่การทำงานหาเงินมากกว่า หรือหากมีคนใหม่ๆเข้ามาจริงๆ ก็เป็นคนที่ท่านไว้ใจไม่ค่อยจะได้ เพราะคนที่เข้ามาใหม่ยังเป็นคนที่มีเบื้องลึกเบื้องหลัง นะคะ นั่นก็หมายความว่า ไม่โสดแต่บอกว่าโสด หรือ เพิ่งเลิกกับคู่ครองคนรักมา แต่ว่ายังไม่เลิกเป็นทางการอะไรประมาณนั้นนะคะ ยังไงก็ถ้าท่านเปิดใจอยากจะพูดคุยด้วยก็ดูให้ดีๆนะคะ เพราะว่าความรักในช่วงนี้ไม่ค่อยจะโดดเด่นปล่อยให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปก่อนก็ได้ค่ะ ด้านสุขภาพนะคะ เป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมาก ระวังอาการปวดหัวบ่อย ไมเกรนกำเริบ ความดันกำเริบ นอนไม่ค่อยหลับ หลับหลับตื่นตื่นนะคะ ดูแลสุขภาพนิดนึง ด้านการทำบุญ หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญ แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับ การ คือพูดง่ายๆบริจาค อุปกรณ์ทางการแพทย์ บริจาคโลหิต บริจาคผ้าห่อศพ บริจาคโลงศพก็ได้นะคะ ให้ท่านนั้นหาโอกาสทำบุญบ่อยๆนะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะหนุนดวง บุญกุศลที่ท่านทำ จะส่งผลให้สิ่งดีๆเข้ามาทันตาเห็นเลยทีเดียวค่ะ ขออวยพรให้ชาวราศีมีนทุกท่าน เฮงๆ ปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ กราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านเฮงๆ ปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ถ้าถามว่ามีข่าวดีไหม ข่าวดีของท่าน จะมาจากการงานนะคะ อาจจะได้ทำอะไรใหม่ๆที่ท่านนั้นไม่เคยคิดมาก่อนว่าท่านจะได้ทำ หรือหากท่านมีปัญหาที่คาราคาซัง แก้ไขยังไงก็แก้ไขไม่ได้ ช่วงนี้ท่านจะแก้ไขได้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ